เราอยากให้ทุกคนมองเห็น Impact ไม่ใช่เพียงแต่สถานที่ มันเป็น partner ที่เขาสามารถมาลงทุนด้วยกันได้ ผมไม่อยากแล้วก็ไม่ชอบให้คนไปคิดว่าไม่น่ามาจัดที่นี่เลย เราก็อยากให้คนรู้สึกว่าเขาต้องกลับมาจัดอีก อีเวนต์เหรอก็เกิน หนึ่งพัน งานต่อปี เฉลี่ยต่อปีเนี่ยก็ แปด ล้านถึง สิบ ล้านคน พวกเราก็จะชอบพูดถึงเรื่อง Smart City หรือว่าเราทำยังไงให้รายได้ของคนที่อยู่รอบๆตรงนี้ให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ผมคิดว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะเอาเปรียบใคร บางทีอาจจะยอมให้คนอื่นเอาเปรียบเรานิดๆ เราก็อยากให้ลูกค้าจัดงานที่นี่แล้วก็ประสบความสำเร็จ ก็อยากให้ลูกน้องทำงานอยู่ที่นี่มีความสุข แล้วเราก็อยากให้ลูกบ้านเขาอยู่ที่เมืองทองธานีเขามีความสุขด้วย การที่เราสร้างพันธมิตรอยู่กับเรา เราก็เราไปด้วยกัน เราชนะด้วยกันนะผมว่ามันก็เป็นคีย์ หลักๆของบริษัท Bangkok Land เนี่ยจะมี Impact ที่เป็น Venue แล้วก็มีบริษัทที่ดูแลนิติบุคคลที่อยู่ในเมืองทองธานีก็คือชื่อ เอ็ม เอส เอ็ม เราก็มีบริษัทที่ดูแลพวก commercial space พื้นที่ให้เช่าอะไรต่างๆ อันนั้นก็ชื่อ Bangkok Land Agency แล้วก็กับรวมถึง Bangkok Land ด้วยก็หลักๆก็เป็นสามบริษัทครับ อย่าง Impact เองเนี่ย Event เหรอก็เกิน หนึ่งพัน งานต่อปีครับ คาดการณ์ว่าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยก็ แปด ล้านถึง สิบ ล้านคน อยู่ที่ว่าจำนวนงานที่มีแล้วก็ไซส์บางปีอาจจะมีงานที่แบบใหญ่มากๆ อาจจะเป็นงานประชุม อาจจะเป็นงานแต่งงาน อาจจะเป็นคอนเสิร์ต อาจจะเป็น trade show อะไรนี้ครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่ปี Bangkok Land เนี่ยน่าจะ ห้าสิบ ปีประมาณตอนปีที่แล้ว ก็เริ่มต้นจากมีพื้นที่ที่อยู่ในกรุงเทพรอบกรุงเทพน่าจะเป็นสาเหตุที่ตั้งชื่อเป็น Bangkok Land สมัยก่อนในเมืองก็มีตรงแถวประตูน้ำซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอยู่แล้วก็มีพื้นที่ที่อยู่พัฒนาการ แต่อย่างทุกคนที่รู้จักเราก็น่าจะเป็นเพราะเมืองทองธานี สมัยก่อนคุณอนันต์คุณพ่อเนี่ย เขาก็ทำงานอยู่ที่ฮ่องกงทำอสังหาทำธุรกิจนาฬิกาธุรกิจแว่นตา กำไรที่เกิดขึ้นก็มีการนำส่งกลับมาในเมืองไทย ตอนนั้นคุณปู่ก็มีการซื้อที่มีตรงแจ้งวัฒนะ มีตรงพัฒนาการ แล้วก็มีที่บางนาด้วย ผมว่าคุณปู่ตั้งแต่สมัยนั้นเขาก็มองว่าเรามีธุรกิจอยู่ที่ฮ่องกง แต่ในระยะยาวเนี่ยเขาคงมองว่าประเทศไทยก็อย่างเป็นบ้านเขา เขาก็เลยมีการไปลงทุนกับการซื้อที่ ผมว่าเขาก็คงมองถึงระยะยาวว่าอสังหาริมทรัพย์น่าจะเป็นตัวเมนหลักของธุรกิจในครอบครัว ก็เลยถึงเป็นคนสะสมแลนด์แบงก์ตั้งแต่แรก จริงๆก็ยังมีเมืองทองธานีหนึ่ง เมืองทองธานีสอง อย่างที่เรานั่งอยู่ที่เนี่ยก็คือเมืองทองธานีสาม เมืองทองธานีน่าจะอยู่ สี่พัน กว่าไร่ คนก็น่าจะรู้จักเมืองทองธานีด้วยเป็น Impact เป็นหลัก แล้วก็อาจจะมีแบบริมทะเลสาบ Outlet Shopping อะไรอย่างนี้ เหมือนกับว่าเมืองทองธานีก็มีแตกกับชีวิตของคนในหลายๆด้านที่ไม่เหมือนกัน เกิดที่ฮ่องกงครับก็ต่อที่ฮ่องกงแล้วก็ไปเรียนต่อที่อังกฤษเนื่องจากว่าตอนนั้นคุณพ่อก็ทำงานอยู่ที่ฮ่องกงทำธุรกิจอสังหาแล้วก็ทำนาฬิกาทำแว่นตาตอนเด็กๆก็จะเห็นคุณพ่อพัฒนาที่ดินที่ฮ่องกงสร้างหมู่บ้านก็มีทั้งบ้านเดี่ยว แล้วก็มีเป็นคอนโดแล้วก็โตขึ้นหน่อยหนึ่งคุณพ่อก็เหมือนโฟกัสเรื่องนาฬิกามากขึ้นก็มีการเปิดเป็นเขาเรียกว่า City Chain ซึ่งวันนี้ก็ยังอยู่เมืองไทยก็มีด้วยก็จำได้ตอนโตขึ้นมาก็จะตามคุณพ่อไปดูสาขาตรวจสาขาตอนเสาร์อาทิตย์ ตอนเรากลับมาคือปลายปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ประเทศไทยก็เป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม การแข่งขันก็เกิดขึ้นอยู่ที่ Impact ก็จำได้ก็มีนักนักมวยที่ชื่อดังก็คือสมรักก็ไปต่ออยู่ในนั้นก็น่าจะเป็นจุดต่ำสุดของบริษัทในภาพข้างนอกอาจจะเห็นว่ามีเอเชียนเกมเกิดขึ้นเป็นงานแรกของ Impact เมืองทองธานีแต่ตอนนั้นเนี่ยก็เพิ่งผ่านต้มยำกุ้ง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนี้ของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสามเท่า ภายในระยะสั้นตอนนั้นคุณพ่อก็คงจะเครียดมากๆกับการผลักดันตรงนี้ให้เสร็จคุณพ่อก็ต้องหาวิธีทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อให้มา host Asian Game ให้ได้ตอนที่เปิดปุ๊บก็ flow ง่ายขึ้นแต่ตอนนั้นเนี่ยเรื่องหนี้สินก็ยังไม่ได้ตัวจัดการได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จากจุดนั้นคุณพ่อก็ต้องยอมเอาที่ดินปังแปลงเนี่ยให้แบงก์ไปเพื่อให้ลดตรงนี้ไปคือเหมือนแบบขุดหลุมลงไปลึกมากกว่าที่จะขึ้นมาเนี่ยมันก็ใช้เวลาเป็นอีกหลายปี วิกฤตที่ผมว่ายากที่สุดก็น่าจะเป็น สองพันยี่สิบ ที่เป็นโควิด สิบเก้า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรารับเต็มๆ ก็มันก็เป็นอะไรที่ยากสำหรับผมว่าทุกๆคนในใน ในบ้านเราแล้วแหละ การที่เราหยุด ทำธุรกิจมา สอง ปีแน่นอนรายได้เงินสดก็หายไปค่อนข้างเยอะ โชคดีที่ว่าเรามีเงินเก็บไว้ เราก็สามารถประคองได้ ผมคิดว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะเอาเปรียบใคร บางทีอาจจะยอมให้คนอื่นเอาเปรียบเรานิดๆ เราก็อยากให้ลูกค้าจัดงานที่นี่เราก็ประสบความสำเร็จ เราก็อยากให้ลูกน้องทำงานอยู่ที่นี่มีความสุข แล้วเราก็อยากให้ลูกบ้านเขาอยู่ที่เมืองทองธานีเขามีความสุขด้วย แต่ทั้งๆที่ทุกอย่างที่มีความสุขเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับเงินแหละ คือเราจะไปเอาเก็บทุกเม็ดทุกสตังค์เอาแต่ได้ คือผมว่าธุรกิจมันก็ไปไม่ได้นาน การที่เราสร้างพันธมิตรอยู่กับเรา เราก็เราไปด้วยกัน เราชนะด้วยกันนะผมว่ามันก็เป็นคีย์ที่ให้เราสามารถมีการขยายธุรกิจ มีการพาลูกค้าให้ขยายงานไปเรื่อยๆ แล้วก็ฝ่าวิกฤตให้ได้ด้วย ถ้าเราไปดูแคมเปญที่เรา launch ชื่อ Impact Next ก็มาจากกลุ่มสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ที่หันมาสนใจมาจัดงาน อย่างสมัยนี้ถ้ามาถึงทุกวันนี้มีเดียใหม่ของปัจจุบันก็คือ Influencer เค โอ แอล อาจจะเป็น content creator แล้วกัน พวกเขาก็จะเป็นกลุ่มที่ create opinion ที่มีคนยอมรับมีคนติดตาม ก็เราก็มองว่ากลุ่มเนี้ยเขาก็เป็นกลุ่มที่เก่ง เขาก็เริ่มสนใจที่จะเป็นคนจัดงานขึ้นมา เทรนด์ในสมัยนี้คือมันจะ niche specific มากขึ้น สามถึงสี่ พันตารางเมตรก็จัดเป็นอีเวนต์ขึ้นมา แล้วก็มันก็สามารถจัดให้แบบเป็นเวลาที่ไม่ต้องยาวมาก สอง วัน สาม วัน ก็เลย launch เรื่องเรื่องโปรแกรมใหม่ที่ชื่อ Impact Next เพื่อให้ support กับกลุ่ม สตาร์ทอัพใหม่เนี่ยให้เป็น organizer ในวันข้างหน้า แล้วเราก็จะมี support ไม่ใช่แค่เรื่องค่าเช่า เราก็จะมีอุปกรณ์มีอะไร เพื่อนอกจากที่ลดต้นทุนเขา ก็มีการลดค่าใช้จ่ายให้เขาด้วย เราก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างลูกค้าใหม่ วันข้างหน้าก็อาจจะเป็นลูกค้าใหญ่ที่อยู่กับเหมือนหลายๆงานที่เป็นงานใหญ่ที่นี่ นอกจากลูกค้าใหม่ ลูกค้าปัจจุบันก็มี support ที่คล้ายๆกันที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยมีงานเติบโตมีจำนวนงานเยอะขึ้น ผมจะพูดกับลูกค้าเสมอ คืองานที่จัดได้ดีอยู่ที่อื่น ถ้าไม่มีความจำเป็นไม่ต้องย้ายมาที่นี่ก็ได้ แต่เราจะมาสร้างงานใหม่มาที่นี่เรียนดีกว่า ถ้าเราพยายามที่จะแย่งแต่งานเดิมๆที่อยู่ในตลาดแล้ว มันก็มีกลายเป็นแย่งไปแย่งมา แต่ถ้าเรากับเขาสามารถรวมกันมาสร้างงานใหม่ได้ ผมว่ามันก็ดีกับทุกๆคนมากกว่า มันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เรามันสามารถไปกับลูกค้าได้หมด ถ้าเมื่อไหร่เราต้องมีการตัดราคากัน หรือว่ามีการแบบลดบริการเพื่อตัดราคาเนี่ย ผมว่าธุรกิจนี้วงการนี้ก็ไม่ต่อ แต่สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการเห็นทุกอย่างให้โตขึ้น เราอยากเห็นมี player ใหม่ เราอยากเห็นลูกค้าปัจจุบันก็มีงานใหม่ คือทุกอย่างก็ไปได้อีก อ่ะเราตัดเต้าหู้ คนนี้ตัดเป็น แปด ชิ้น คนนั้นตัดเป็น สิบสอง เดี๋ยวตัดไปตัดมามันก็เละ คือสู้เราแบบเรามีคุณภาพ เรามี offer อย่างอื่น เรามี benefit อย่างอื่นให้เขา มันก็สามารถช่วยให้ทุกคนอยู่กับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ก็ได้ หลังๆก็พวกเราก็จะชอบพูดถึงเรื่อง Smart City ค่อนข้างเยอะ สมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราสร้างเมืองทองธานี คอนเซปต์ของคุณอนันต์ก็คือ Satellite City ที่ล้อจากเหมือนฮ่องกงเหมือนประเทศอื่นที่ว่าเราสามารถทำงาน entertain เราก็สามารถพักในที่เดียวกัน เพื่อให้ไม่ต้องแบบไปเสียเวลากับการเดินทาง ไม่ต้องเสียเวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็น โมเดลนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา plug in กับในเมืองทองธานี ทุกวันนี้ชีวิตมันเปลี่ยนไปแล้ว ตั้งแต่มี disruption จากมือถือกับ digital Satellite City มันก็ยังเป็นสิ่งที่ผมว่าไม่ผิด แต่เราก็ต้องมีอีก layer หนึ่งเข้าไปก็คือเรื่อง Smart City จะเป็นเรื่อง sustainability ดูเรื่อง environment มีการใช้แอปพลิเคชัน มีการใช้ระบบเทคโนโลยีในปัจจุบัน เพื่อให้ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น หรือว่าเราทำยังไงให้ รายได้ของคนที่อยู่รอบๆตรงนี้ให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเราก็สามารถเอา Impact เนี่ยมันเป็นตัวหัวนำที่ทำให้ทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างอย่างร้านอาหารที่อยู่แถวนี้ เราก็เพิ่งไป work กับทาง Grab ให้มีโปรโมชั่นเพื่อให้ลูกค้าสามารถสั่งร้านค้าที่อยู่ในใกล้ๆ ไม่ใช่จำเป็นต้องเมืองทอง ก็คือเป็นรัศมีตีไปตรงนี้เลย แล้วเราก็พยายามที่จะ work กับทาง Grab ว่าให้ลูกบ้านเนี่ยอาจจะเป็นไรเดอร์ที่ส่งของ Grab Taxi ที่ให้ลูกบ้านเนี่ยซึ่งเขาก็พักอยู่ที่นี่อยู่แล้ว สี่ห้าทุ่มเขาก็กลับมาแล้วคอนเสิร์ตเลิกแทนที่เขาจะอยู่เฉยๆ เขาก็สามารถเอารถเขานำออกมารับลูกค้าเรากลับบ้านเพื่อให้เขามีรายได้เพิ่ม พวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่เรามองว่าการที่เราสามารถทำเป็น Smart City การที่เราได้ความร่วมมือจากลูกบ้าน ผมว่าอย่างแรกเราต้องให้เขารู้สึกว่าเขารักที่นี่ก่อน การที่เขารักที่นี่มันไม่ใช่แค่ถนนสะอาด มีต้นไม้เยอะ แต่ถ้าเขามีรายได้ดี มีรายได้เสมอ เขาเองก็สามารถมีความสุขมากขึ้น แล้วเขาก็จะได้เป็นคนที่ช่วยเราทำให้เมืองที่นี่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมว่าสิ่งที่จับตัวได้ในเร็วๆนี้ก็คือเรื่องรถไฟฟ้าสีชมพูกำหนดจะเข้ามาคือคร่าวๆก็คือปลายเดือนพฤษภา ก็จะบอกว่าเป็น game changer ก็ได้ เพราะว่าต่อไปนี้ Visitor ก็มีทางเลือกใหม่ที่เข้ามาใน Impact เมืองทองธานีได้ โดยที่ไม่ต้องขับรถเข้ามาเองหรือว่าพูดง่ายๆคือนั่งรถไฟฟ้ามาได้ และเมื่อมีกลุ่มแบบนี้ที่เข้าออกในรถไฟฟ้าจำนวนรถที่วิ่งอยู่บนถนนก็น้อยลงด้วย มันก็น่าจะทำให้ flow ของ traffic ก็ดีขึ้น แต่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเฉพาะแค่ว่ารถไฟฟ้าจะแก้ปัญหาได้ เราเองก็กำลังที่จะลงทุนกับ Smart Mobility ใน part นั้นก็จะมีเกี่ยวกับพวก Security เกี่ยวกับพวก Surveillance สามารถทำให้เราจัดการเรื่อง flow ของรถให้ดีขึ้น ต่อไปนี้เข้าออกที่นี่ก็จะง่ายขึ้นนะครับ เราวางแผนกันแล้วว่าภายใน สามถึงสี่ ปีนี้เราจะต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นจากปัจจุบันเนี้ย สามพัน ล้านเนี่ยให้ถึง ห้าพัน แล้วก็อีก สามสี่ ปีเนี้ยก็ต้องเอาให้ถึงหมื่นก็เป็นสิ่งที่เราวางเป้าไว้ การที่เราทำตรงนั้นได้ เราก็ต้องมีการขยายโรงแรม ขยายธุรกิจ มีการไป joint venture ไป partner กับคนอื่นๆ คือมันก็เป็นการเติบโตที่ไม่ใช่เติบโตจากสิ่งที่มีอยู่ ผมว่าเป็นอะไรที่เป็นไปได้ ผมเชื่อว่าประเทศไทยก็ยังมี potential อีกเยอะ ผมเชื่อว่าเราและทีมเราและสถานที่เราก็มี potential ที่ไปได้ถึงตรงนั้น ก็ไม่เหนื่อยครับ สนุก การที่เรามีเป้าชัดเจนเนี่ยผมว่าทุกคนก็ทำงานง่ายขึ้น ถ้าเราไม่มีเป้าทุกคนก็เหมือนทำเพื่อผู้นี้ทำเพื่อผู้นี้ แต่เราคือทำเพื่ออีกสามปีห้าปี ผมว่าชัดครับ เราอยากให้ทุกคนมองเห็น Impact ไม่ใช่เพียงแต่สถานที่ มันเป็น partner มันเป็นทั้งบริษัททั้งสถานที่ที่เขาสามารถมาลงทุนด้วยกันได้ การที่มีคนมาจัดงานก็คือเขาลงทุนกับเรานะคือมันไม่ใช่ว่าซื้อของแล้วก็ไป แต่จะเป็นงาน สามพัน ตารางเมตร หรือจะเป็นงาน หนึ่งแสน ตารางเมตร ผมว่าสำหรับคนที่จัดอ่ะมันก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญกับเขามาก ถ้าเราไม่ไปด้วยกันงานเขาน่าจะออกมาไม่ดี งานเขาออกมาไม่ดีแปลว่าสิ่งที่เขาลงทุนลงไป มันไม่ได้ผล ผมไม่อยาก แล้วก็ไม่ชอบให้คนไปคิดว่าอ่ะไม่น่ามาจัดที่นี่เลย อันนี้แหละ ถ้าถ้ามีแบบเนี้ยมันแปลว่าเราทำอะไรผิดแน่นอน เราก็อยากให้คนรู้สึกว่า เขาต้องกลับมาจัดอีก วันหลังเขาต้องหางานอะไรใหม่มาจัดอีก